หนาน
ครับ
โอ้ บ่าเดี่ยวนี้จกสตางค์จะไปซื้อหยังเจ้า ฮะ
ไปซื้อเขียด กิโล กิโล
เขียดอะหยัง
เขียดคา เขียดตะปาดนะกะ แม่เอาก่อ
มีไหน
แม่มักบ่แม่
มีไหนเขียดอะ
นั่นน่ะ หาเปิ้นมาขายครับไปเลย
โอ้ เปิ้นมาขาย
ก็รอกิ๋นป๋าห้อยแม่ก็บ่ได้
โอ้ เจ้า เจ้า ปะโถ หวัดดีเจ้า โอ้ เปิ้น หวัดดีเจ้า โอ้ เปิ้นเอาเขียดมาขายเจ้า เอฟซี พอนี่เหรอ โอ้ เขียดเจ้า เขียดเนี่ย
เขียดลูกมะเป้ามาเจ้า
โอ้ แล้วเฮาก็ซ้ำบ่มีเวลาเหียเนี่ย เยียะใดเนี่ย ถุงเต้าใดเจ้า
50 เจ้า
โอ้ ถุง 50 เนี่ย โอ้ เหมาะขนาดแล้วเฮาเยียะใดนี่ เอาไปตากแดด เอา เปิ้นเยียะใดหาตี้เปิ้นเอาไปย่างอะเนาะ
เจ้า เจ้า มันมีเขียดแห้งหั้นห้าหกอันเจ้า บ่ได้เอามาสักกำ
โอ้ ยังบ่เอามา ถ้ามันแห้งน่ะ
เจ้า
บ้านไก๋ก่อบ้านอะ
พระนอนขอนม่วงนี่เจ้าแต่บ้านแต๊ๆ
โอ้
อยู่เมืองป้าว
เออ เขาได้แห้งๆ อะ เอาไปทอดละ
โอ้ โอ้ เอามาหาแม่
เนี่ย ถ้ามันแห้งแล้วเราจะเอาไปทอดเองเนาะ โอ้ อันนี้ อันนี้ อันนี้
เปิ้นไปเยียะไหนมาเนี่ยนะ
ตอนเนี้ย
แม่ก็ไปเยียะเมืองป้าวเจ้า
อันนี้ป้อหนาน ป้อหนานเอาเลยพอเนี่ย พอหัวแม่มือเจ้าเนี่ย
แม่เอา
<coughs> มาใส่ มาใส่ครัว
นี่ของกุ้งอัน
เอาเลย
ใส่อัน ของพัชรีอัน
เนี่ยเจ้าเปิ้นมาขายเขียด โอ้โห นี่ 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 เจ้า ถุงละ 50 บาท โอ้ ลุงก็บ่อยู่ ถ้าลุงอยู่นี่ โอ้ เนี่ยเจ้าเนาะ
เอาใส่ด้วยกันเนี่ย เอา
แล้วมันแห้งนี่ขายเต้าใดอะ
ถุงละ 50 เจ้า มีสองแคป
อ๋อ เป๋นแคปเองเนาะเจ้าเนาะ
เป๋นแคป
เป๋นแคป เป๋นแคป โอ้ เสียดาย
เปิ้นเอาสี่ถุง
โอ้ ป้อหนานเอาสี่ ป้อหนาน เนี่ยแล้วแบ่งหื้อ
แม่จะเอาอะ
เออ บ่ใจ้ หมายถึงว่าป้อหนานคั่วแคแล้วแบ่งหื้อถ้วย เน่อ
ลองมันสำเร็จแล้ว
ว่าใด ป้อหนาน
ได้กะ ขนาดแม่มากิ๋นเต๊อะ ได้หมด
ตะอี้กั๋นเน่อ โอ้เนาะ เอาป้อหนาน
สองถุง
เนี่ย
เอา เอาสาม
โต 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 โอ้
อันนี้สี่อะ อันนี้
น้องกุ้งก็จะเอาเขียด
เหลือสามถุงอะ โอ้ มันเหลือสามถุง
เสียจะกิ๋นคั่ว
อ๋อ เอาหมดเลยบ่
เออ เอาหมดให้ไป เอ็นดูแม่ค้าปะ ไหนๆ เปิ้นก็มาละเจ้า นี่เนาะแม่เนาะ แม่ แล้วเอา แม่เอาตี้แห้งๆ มาหื้อกำเด้อ
เจ้า เดี๋ยวข้าเจ้าไปเยียะแหมหน้อยนะ เดี๋ยวเจ้าว่าเอาแห้งๆ มาหื้อแม่เนาะ
เจ้า ได้ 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 มาแล้วเขียดแห้งเจ้า สั่งแต๊ก็ได้แต๊ โอ้ นี่ได้เต้าใด ได้ถุง 50 อันนี้ถุง 50 นะเจ้า นี่
อันนี้มันมีเศษมัน เอา 20 บาท
อ๋อ จ้า ได้ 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 ขอบคุณเจ้า อันได้เต้าใด เอา
ได้สี่ถุงเกิ่งเจ้า
เออ สี่ถุงเกิ่ง อ่ะ เอาหมดนี่แหละ
220 นะเจ้า
โอเคเลย นี่ แม่ค้าเปิ้นอยู่ไหนนี่เจ้า
อยู่พระนอนขอนม่วงเจ้า
พระนอนขอนม่วง นี่ เปิ้นเอาอัน เขียดมาขาย พัดเขามาพอดี อีป้า ป้าซื้อถ่านมาย่างเขียด <laughs> โอ้ ขอบคุณจ้า นี่นะ นี่ อันนี้ นี่เขียด
อันนี้เขียดดิบ
เจ้า เขียดดิบนะเจ้าเนาะ ไป โอ้ ไปทำมาใหม่ๆ นะเจ้าเนาะ นี่ เดี๋ยวจ่ายสตางค์หื้อเปิ้นก่อนนะเจ้า เอฟซี นี่ได้นักขนาดเลย
แม่ตวยเจ้า
เจ้า นี่ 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 ขอบคุณนักๆ เน้อ เดี๋ยววันหน้ามีนี่เอามาขายแหมเน้อ เจ้า ขอบคุณนักๆ เจ้า